สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับคราวนี้เรามาถึงดวงครึ่งปีของคนลัคนาราศีกุมกันนะครับพี่ยักษ์ของอาจารย์ยักษ์เป็นยังไงกันบ้างครับนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับตอนนี้นะครับยอดติดตามของช่อง Channel อาจารย์ทะลุ หนึ่งแสน คนแล้ว เย่นะครับทีนี้เรามาดูดวงครึ่งปีนะครับสองห้าหกสี่กันซิว่านะครับจะเกิดเหตุการณ์อะไรกับคนลัคนาราศีกุมบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับคนลัคนาราศีกุมด้านจิตใจปรากฏว่าดาวราหูนั้นโคจรอยู่ในภพพันธุนะครับและได้เกณฑ์กับลัคนาเพราะฉะนั้นนะครับคนลัคนาราศีกุมจะนะครับไม่ ใจดีแล้วจะมองเรื่องตัวเองเป็นหลัก จะมองเรื่องนะครับการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือประกอบธุรกิจประกอบกิจการอะไรต่างๆเป็นหลักจะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ขอเล่นขอเที่ยวขอแป๊บหนึ่งขอเดี๋ยวก่อนจะไม่แล้วจะเริ่มมองว่า นะครับอยากมีเจ้าของธุรกิจส่วนตัวอยากมีงานทำที่ดีอยากศึกษาหาความรู้ใหม่ๆมีความตั้งใจในการทำอะไรมากขึ้นแม้ว่าดาวใจจะเสวยตำแหน่งนี้แต่อาจารย์มองแล้วว่ามันไม่เสียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับด้วยความจิตใจมุ่งมั่นแบบนี้ก็จะมีเกณฑ์ในการสร้างเนื้อสร้างตัวให้ประสบความสำเร็จในช่วง ปีครึ่งหลังจากนี้ไปนะครับถือว่ามีโอกาสที่ดีและนะครับดาวการเงินซึ่งเป็นดาวพฤหัสนั้น มันไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละเรื่องแต่ละราวเป็นยังไงนะครับในช่วงแรกอาจจะหงุดหงิดง่ายโมโหร้ายนะครับเพราะนะครับดาวใจนั้นเสวยตรียางเสาและนะครับอยู่ในฤกษ์เทสาตรีฤกษ์เพราะฉะนั้นจะหงุดหงิดง่ายนะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่ค่อยแน่นอนหลังจากนั้นวันที่สิบสี่มกราดาวราหูเสวยภูมิปาโลฤกษ์นะครับเริ่มมีสาระมากขึ้นเริ่มดีมากขึ้นแต่ยังคงหงุดหงิดง่ายอยู่นะครับเพราะยังอยู่ในตรียางเสาหลังจากนั้นวันที่สิบเจ็ดมีนา ดาวราหูย้ายออกจากตรียางเสาแล้วเข้าไปอยู่ในตรียางพุธเสวยภูมิปาโลฤกษ์คือฤกษ์ก็ดีตรียางก็ดีบ่งบอกว่าด้านจิตใจของท่านนั้นจะดีขึ้นนะครับมีการวางแผนไปในทางบวกแล้วก็แผนที่วางก็จะเป็นแผนแบบสุจริตไม่ใช่แผนเทาๆที่จะไป เบียดไปบังไปแย่งชิงกับใครเอาว่าทำให้ตัวเราดีแล้วก็ทุกคนไม่เดือดร้อนด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับมันก็จะอยู่ในฤกษ์นี้ยันถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็คือไม่ย้ายเลยแต่มีสิ่งที่ดีกว่านั้นคือในวันที่ยี่สิบเก้าครับนะครับดาวพฤหัสจะโคจรย้ายราศีทำให้ดาวการเงินและดาวความสำเร็จโคจรมาทับตัวเพราะฉะนั้นท่านจะมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ตำแหน่งมีเกณฑ์จับหลักชีวิตได้ว่าตัวเองควรจะทำอะไรจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในชีวิตช่วงนี้เพราะฉะนั้นจะต้องกอบโกยให้ดีนะครับเกี่ยวกับด้านจิตใจก็มีเท่านี้ทีนี้เรามาดูด้านการเงินกันบ้างนะครับดาวการเงินนั้นเป็นดาวพฤหัสเปิดหัวมาดาวพฤหัสนั้นนะครับอยู่ที่ภูมิปาโลเลิกนะครับตรียางสุขอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นการเงินการทองในช่วงดังกล่าวจะหาได้จากต่างถิ่นต่างประเทศนายหน้าค้าขายออนไลน์นะครับแล้วก็จากการติดต่อพูดคุยเพราะอังคารมฤตยูมันได้เกณฑ์กับดาวการเงินของเราซึ่งเป็นดาวพฤหัสแต่ดาวพฤหัสที่ถอยหลังมานานดาวพฤหัสจะกลับมาเดินเร็วครับเร็วถึงเร็วมากดาวพฤหัสจะกลับมาเดินเร็วในวันที่นะครับสิบสามกุมภาดาวพฤหัสนั้นยังอยู่ที่เดิมนะครับแต่ย้ายเข้าไปอยู่ตรียางพุธทีนี้เสวยนะครับภูมิปโลเลิกเหมือนเดิมแต่ติดพิษเขี้ยวสุกรแล้วเพราะฉะนั้นดาวพุธเอ้ยขอโทษดาวพฤหัสคือดาวการเงินเราจะไม่ซื้อของในช่วงดังกล่าวเพราะนะครับดาวมันติดพิษจะได้ของมีตำหนินะครับแต่การเงินการทองอาจารย์ว่าก็ยังหาง่ายยังดูดีอยู่นะครับเกิดจากดาวมฤตยูและดาวอังคารคือจะเกิดจากความขยันขันแข็งแล้วก็นะครับเกิดจากการทำงานที่มุ่งมั่นเพราะดาวใจนั้นมองเรื่องตัวเองเป็นหลักนะครับเอฟเฟกต์อย่างนี้นะครับก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆจนถึงนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับกุมภาดาวพฤหัสย้ายฤกษ์นะครับจากภูมิปาโลฤกษ์ย้ายเป็นเทสาตรีฤกษ์ช่วงนี้นะครับก็จะหาเงินได้จากการอะไรครับค้าขายต่างถิ่นโซเชียลนายหน้านำเข้าส่งออกแต่ จะเป็นช่วงที่เก็บเงินไม่อยู่มีเหตุต้องใช้ต้องจ่ายเข้ามาแบบเขาเรียกอะไรครับมาลุมมาตุ้มแบบ หาสาเหตุไม่ได้อยู่ดีๆก็ต้องจ่ายอยู่ดีก็มีเรื่องต้องใช้อยู่ดีๆก็มีเรื่องต้องใช้ต้องจ่ายอย่างนี้อยู่ตลอดทำให้หาเงินไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเมื่อทราบดังนี้แล้วนะครับคลิปนี้วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด นะครับปี สองห้าหกสามเพราะฉะนั้น ต้องเก็บเงินสำหรับช่วงที่กระเป๋าฉีกในช่วงนี้ด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ยี่สิบเก้ามีนา ดาวพฤหัสโคจรย้ายราศีเมื่อดาวพฤหัสโคจรย้ายราศีย่อมส่งผลนะครับดาวการเงินดาวความสำเร็จโคจรมาทับตัวและก็ได้เกณฑ์กับดาวราหูเพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงที่หาเงินง่ายได้เงินเยอะแค่พูดแค่หายใจก็มีเงินมีทองเข้ามาแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตั้งแต่นะครับยี่สิบเก้ามีนาที่ดาวพฤหัสย้ายไปก็ยังคงเสวยเทสาตรีฤกษ์อยู่เพราะฉะนั้นก็ จะเป็นช่วงที่อะไรครับ หาเข้ามาเท่าไหร่ ก็ไม่เหลือเก็บมีเหตุต้องใช้ต้องจ่ายอยู่ตลอดและการเงินเริ่มมีปัญหานะครับในช่วงวันที่สิบหกมิถุนาดาวพฤหัสเริ่มโคจรถอยหลัง นะครับพอดาวพฤหัสเริ่มโคจรถอยหลังสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ การเงินการทองของท่าน ยังคงนะครับยังคงหาได้อยู่ แต่ได้ล่าช้าได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้แบบกระปิดกระปอยแต่ผมมองว่า นะครับบวกลบคูณหารสระตะแล้วยังหาเงินได้ แต่แค่ไม่ได้ตามยอดได้ไม่ได้ตามที่หวังหรือได้ล่าช้าหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับยังได้อยู่แต่ด้วยความที่ดาวพฤหัสถอยหลังแบบนี้นะครับเตรียมนะครับเงินสำรองจ่ายไว้แต่เนิ่นๆแต่ด้วยความที่มันเป็นองค์เกณฑ์ผมว่ายังไงก็ยังสามารถหาเงินได้เพียงแต่ว่ามีเท่าไหร่ใช้หมดได้มาหมดไปมีเท่าไหร่ใช้หมดได้มาหมดไปเป็นอย่างนั้นเสียมากกว่า และดาวการเงินนี้นะครับจะโคจรถอยหลังต่อเนื่องกว่าจะกลับมาเดินเป็นปกติต้องรอถึงยี่สิบแปดตุลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤหัสนั้นเป็นอะไรที่ นะครับถอยหลังยาวกว่าดาวเสาร์มากๆเพราะฉะนั้นพี่ยักษ์ของอาจารย์ได้ฟังคำทำนายแล้วนะครับ ช่วงตังไม่พอใช้อย่าโอดโอยนะอาจารย์เตือนแล้วเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องนะครับ เก็บตังใช้แต่พอประมาณด้วย ทีนี้เรามาดูเรื่องการงานกันครับดาวการงานเป็นดาวอังคารนะครับดาวอังคารนะครับเปิดหัวมาดาวอังคารนั้นเสวยตำแหน่งเกษตรดาวอังคารย้ายออกจากราศีกุมนะครับ เอ้ยขอโทษราศีมีนนะครับเข้าราศีเมษ ในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาที่ผ่านมาและนะครับในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาจนถึงวันที่ยี่สิบสี่กุมภาดาวการงานโคจรอยู่ในภพสหัชชะเพราะฉะนั้นงานที่เข้ามาจะเป็นงานที่นะครับเกี่ยวกับด้านการเงินเกี่ยวกับด้านการติดต่อต่างถิ่นต่างประเทศแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากได้งานช่วงนี้อาจารย์ว่านะครับใครเรียกสัมภาษณ์ไปให้หมดหรือสมัครงานทางอีเมลให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้เพราะนะครับดาวพฤหัสมันได้เกณฑ์กับดาวการงานมันบ่งบอกว่าอะไรครับช่วงนี้หางานง่ายได้งานค่อนข้างโอเคแต่เป็นงานที่จะต้องอะไรครับใช้การวางแผนพูดคุยเจรจาหรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องจักรสักนิดหนึ่ง หลังจากนั้น วันที่ยี่สิบสี่กุมภาจนถึงวันที่สิบสี่เมษา ดาวอังคารโคจรเป็นประนะครับได้ราชาฤกษ์เพราะฉะนั้นงานที่เข้ามาในช่วงดังกล่าวอาจจะเป็นงานทำเขารวยก็คือเป็นงานลูกจ้างนั่นเองเป็นงานตัวแทนเพราะงานเป็นประได้ราชาโชคแสดงว่าช่วงนี้ก็ยังคงหางานง่ายอยู่และปีนี้ดีครับดาวอังคารไม่โคจรถอยหลังเหมือนปีหกสามที่ผ่านมาที่ดาวอังคารโคจรเดินหน้าถอยหลัง อังคารเดินดีนะครับและก็ทับตัวด้วยก็บ่งบอกว่าช่วงนี้จะมีคนเอางานมาหยิบยื่นให้เป็นงานที่ตัวเขาทำไม่ได้แล้วก็โยนมาให้ท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบไขว่คว้านะครับรีบจก นะครับรีบเอามาเป็นของตัวเองนะครับช่วงนี้ถือว่า นะครับแม้ว่าดาวการงานเป็นประก็ยังดีอยู่หรืออาจจะทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ นะครับทำงานเกี่ยวกับด้านการอบรมการให้ความรู้งานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์แต่ดูแล้วถ้าเราจะไปสมัครงานให้ดูบริษัทที่ขายของหลัก ร้อยโลขึ้นไปหรือเป็นตันขึ้นไปนะครับของใหญ่ของหนักอะไรลักษณะนั้นหลังจากนั้น นะครับวันที่สิบสี่เมษายนจนถึงวันที่สองมิถุนาดาวการงานโคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นงานที่ทำเป็นจ็อบจ็อบนะครับทำแล้วจบแล้วเริ่มใหม่ นะครับและดาวอังคารนั้นนะครับไม่ได้มีอะไรเสียเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือว่าเป็นงานเบาครับเป็นงานใช้การเจรจาพูดคุยติดต่อประสานงานแล้วก็จะอยู่อย่างนี้จนถึงวันที่สองมิถุนาหลังจากสองมิถุนาไปจนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมดาวอังคารโคจรอยู่ในภพอริเป็นคาดประจำราศีช่วงนี้จะมีความหนักหน่อยสำหรับนะครับคนที่มีงานทำอยู่เพราะดาวการงานเข้าไปอยู่ในภพอริและ โดนดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังนั้นเล็ง มีเกณฑ์ออกจากงานนะครับมีเกณฑ์โดนตรวจสอบโดนจับผิดเพราะฉะนั้นจะต้องระวังเรื่องงานช่วงนี้เป็นหลักไม่ควรย้ายงานไม่ควรหางานใหม่ในช่วงดังกล่าวและใครที่มีงานทำอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับการโดนไล่ออกโดนจับผิดนะครับโดนข้อหาหมั่นไส้เป็นพิเศษเพราะโดนดาวเสาร์ทำมุมไม่ดีกับดาวการงานของท่าน นะครับก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับด้านการงาน ทีนี้เรามาดูด้านสุขภาพกันบ้าง นะครับดาวสุขภาพเป็นดาวพุธนะครับดาวพุธนั้นปีหนึ่งจะโคจรเดินหน้าถอยหลังเนี่ยประมาณสามครั้งก็คือดาวพุธเนี่ยถอยหลังปีละสามรอบปรากฏว่าดาวพุธนั้นครึ่งปี ที่จะถึงนี้จะถอยหลังสองรอบครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ นะครับดาวพุธมาแล้วดาวพุธอยู่นี่ นะครับ เริ่มต้นวันที่นะครับ หนึ่งมกราจนถึงวันที่ยี่สิบสาม มกรานะครับดาวพุธโคจรอยู่ในภพวินาศได้เกณฑ์กับดาวอังคารดาวพุธทับพฤหัสทับเสาร์เพราะฉะนั้น ระวังของหายระวังของเสียหายระวังอุบัติเหตุจากเครื่องจักรหรือการทำงานหรืออุบัติเหตุจากตัวท่านเองคำว่าตัวท่านเองอย่างเช่นล่าสุดอาจารย์อะไรครับ ไปใช้ไฟแช็กเปิดฝาโซดา ปรากฏว่ามันหลุดมือปุ๊บฝาโซดาที่มันมีคมอะครับมันจิกเข้าไปในเล็บครับเลือดออกก็คือทำตัวเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ช่วงนี้อาจารย์มองว่าไม่หนัก ถามว่าทำไมไม่หนักเพราะดาวพุธนั้นเดินปกติช่วงที่จะต้องระวังจริงๆคือในช่วงวันที่ยี่สิบสามมกราจนถึงวันที่สิบสามกุมภาช่วงนี้นะครับดาวพุธโคจรถอยหลัง เมื่อดาวพุธโคจรถอยหลังนั้นย่อมส่งผลเลยครับ ย่อมส่งผลเสียมากกว่าผลดีอย่างแน่นอนเมื่อพุธถอยหลังมันทำให้เกิดอะไรครับความประมาทความเลินเล่อคิดว่าไม่เกิดแล้วมันก็เกิดเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกุมจะต้องระวังช่วงนี้เป็นหลัก นะครับเพราะมันอยู่ในภพวินาศมันจะเกิดแบบไม่ตั้งใจไม่คาดฝันนะครับไม่สามารถป้องกันได้อะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นการเดินทางจะต้องระวังมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือไปไหนมาไหน นะครับไปไหนมาไหน อยากให้นะครับล็อกบ้านปิดบ้านให้ดีระวังโจรขึ้นบ้าน เพราะดาวมรณะมันไปทำร้ายดาวการเงิน ดาวความสำเร็จ นะครับแล้วไปอยู่ในภพวินาศก็คืออะไรครับแอบเข้าไป หลังจากนั้นวันที่สิบสามกุมภาพันธ์จนถึงเก้ามีนาก็ยังต้องระวังต่อครับแต่ตอนนี้ ดาวพุธนะครับกลับมาเดินเป็นปกติแล้วนะครับก็ยังต้องระวังต่อสิ่งที่ต้องระวังก็ยังระวังเหมือนเดิมครับ ทรัพย์สินเสียหายโดนโจรขึ้นบ้านนะครับโดนขโมยอุบัติเหตุจากการเดินรถเดินทางอะไรต่างๆก็ต้องระวังเหมือนเดิม หลังจากนั้นนะครับวันที่เก้ามีนาจนถึงวันที่ยี่สิบหกมีนา นะครับดาวพุธโคจรมาทับตัวให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจความดันและมันได้เกณฑ์กับดาวราหูที่อยู่ในภพพันธุเพราะฉะนั้นให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็ทางเครื่องบิน คำว่าทางเครื่องบินอาจจะอะไรครับรัดเข็มขัดแล้วมันตกล่องอากาศ หรือขึ้นเครื่องแล้วนะครับเราร่างกายไม่ดีเกิดอ้วกขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยลมมันตีขึ้นอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้แต่ว่าอยู่ไม่นานครับอยู่แค่ยี่สิบวันเป็นช่วงที่ไม่ควรจะเดินทางขับรถขับลาไปไหนให้ระวังอุบัติเหตุในช่วงดังกล่าว หลังจากนั้นนะครับดาวพุธโคจรเข้ามาอยู่ในภพ กระดุมพระนะครับตรงนี้บอกได้เลยครับดาวการเงิน นะครับดีกลายเป็นว่าดาวพุธให้คุณนะครับในช่วงยี่สิบหกมีนาจนถึงวันที่ สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยท่านจะมีโชคแบบไม่คาดฝันถ้ากำลังขายของมือสองขายของเก่าขายรถขายบ้านขายที่ดินท่านมีโอกาสจะขายได้ในช่วงดังกล่าวกลายเป็นว่าช่วงนี้ไม่ต้องระวังสุขภาพครับแข็งแรงสมบูรณ์เหตุจะเกิดจะเกิดเพราะคนอื่นเพราะฉะนั้นอย่าไปอยู่ในที่เขาตีกันอย่าไปเป็นไทยมุงนะครับถ้ามีเหตุร้ายก็ระวังโดนลูกหลงแต่เหตุจากตัวท่านเองนั้นอาจารย์มองว่าไม่มีเพราะดาวมรณะเป็นประมันก็จะไปตกกับคนอื่น หลังจากนั้นนะครับวันที่ สิบเอ็ด นะครับเมษาจนถึงยี่สิบเก้าเมษา ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ดาวพุธโคจรทับกับดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นมันจะมีการเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมตกแต่ง นะครับสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ฉายรังสีหรือผ่าตัดเล็ก รูไม่ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับเรื่องศีรษะอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องความร้อนนะครับอย่าอดนอนแล้วไปเดินกลางแดดเดี๋ยวจะเป็นลมแดดเอานะครับและดาวมรณะนั้นมันได้เกณฑ์กับดาวเสาร์ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นไม่เที่ยวกลางคืนในช่วงดังกล่าวนะครับอาจจะโดนเลยครับ โดนมอมเหล้าโดนมอมยาหรือ นะครับโดน ดีดยาเสพติดใส่กระเป๋ากางเกงกระเป๋า นะครับที่ท่านเอาไปปาร์ตี้ด้วยก็ต้องระวังตรงนี้ด้วย นะครับหลังจากนั้นนะครับ ดาวพุธโคจรย้ายเข้ามาอยู่ในภพพันธุตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า เมษาจนถึงวันที่ยี่สิบสองพฤษภาครับดาวพุธโคจรอยู่แบบนี้อาจารย์บอกเลยนะครับเป็นดาวพุธที่ไม่ดีเลย นะครับเพราะดาวพุธนั้นโคจรทับดาวประจำตัวท่าน ดาวพุธนะครับได้เกณฑ์กับลัคนาท่าน ให้ระวังไปยาวๆเลยครับกว่าพุธจะออกจากราศีเนี้ย ก็ปาเข้าไปวันที่สองกรกฎาคมเพราะฉะนั้น มันจะมีเกณฑ์นะครับตั้งแต่ยี่สิบเก้าเมษาไปจนถึงยี่สิบสองพฤษภาให้ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์หลังจากนั้นยี่สิบสองพฤษภาจนถึงสิบเอ็ดมิถุนาดาวพุธนั้นโคจรถอยหลังครับ บ่งบอกว่านะครับมันไม่ใช่ดาวให้คุณมันเป็นดาวให้โทษแน่ๆเพราะฉะนั้นให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุรถยนต์เป็นคูณสองคูณสามคูณสี่หรืออุบัติเหตุภายในบ้านหรืออุบัติเหตุจากการเดินทางเกี่ยวกับเครื่องบินเพราะมันอยู่ธาตุลมพันธุที่อยู่ในธาตุลมก็แปลว่าเครื่องบินหรือแปลว่าอาคารสูงก็ระวังตกตึกตกบันได นะครับและมันทำให้ทรัพย์สินของท่านเสียหายด้วยนะครับเป็นไปได้ช่วงนี้ไปซื้อปลาในตลาดนะครับที่เขากำลังจะฆ่าไม่ใช่ปลาหน้าวัดนะปลาในตลาดสดแล้วก็เอามาปล่อยซะนะครับแล้วก็ดูพฤติกรรมของปลาด้วยว่า มันเป็นปลาแบบไหนเป็นปลาแม่น้ำก็เอาไปปล่อยแม่น้ำเป็นปลาที่อยู่ในคลองก็ไปปล่อยในคลองเป็นปลาที่อยู่ในบึงก็ไปปล่อยในบึงอย่าเอะอะไปปล่อยแม่น้ำอย่างเดียวนะครับหอยขมเนี่ยต้องไปปล่อยในคลองเท่านั้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับด้าน สุขภาพของคนลัคนาราศีกุมอาจารย์ว่าเรื่องเงินไม่น่ามีปัญหาที่มีปัญหา น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุมากกว่าส่วนตรงนี้นะครับพุทธแปลว่าปากเพราะฉะนั้นระวังจะมีเกี่ยวกับเรื่องฟันคุด นะครับฟันผุ ฟันแตกร้าว กลืนอาหารที่มีของมีคมเข้าไป นะครับทำให้เป็นแผลในช่องคอนะครับต้องระวังตรงนี้เยอะๆ double underline เลยนะครับด้วยความเป็นห่วงจากอาจารย์นะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ดาวคนรักกันบ้างนะครับดาวคนรักเป็นดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์ เปิดหัวมานะครับดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในภพลาภะบ่งบอกว่าช่วงนี้ดาวสีกุมก็ยังฮอตฮิตอยู่ครับ นะครับแต่อาจารย์มองว่าด้วยความที่มัน ไม่ดีกับดาวราหูเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคน และนะครับทัศนคติหรือคบกันไปแล้วจะมีปัญหากันเยอะต้องระวังในช่วงนี้หลังจากนั้นวันที่สิบสี่มกรา ดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศี อยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นคนรักที่จะเข้ามาก็จะเป็นต่างถิ่นต่างชาติต่างประเทศ หรือต่างศาสนาหรือเป็นคนต่างจังหวัดก็ได้จะเจอจากการไปเที่ยวปาร์ตี้ network Facebook ไลน์ Instagram หรือ TikTok นะนะครับก็จะมีเกณฑ์ได้พบได้เจอได้คุยกันแล้วก็อาจจะเป็นการคบแบบไม่เปิดเผยเท่าไหร่แต่ดูตามนี้มีเกณฑ์สำเร็จค่อนข้างสูงเพราะมันทับดาวลาภะเป็นดาวสำเร็จแต่อาจจะนะครับนานๆเจอกันครั้งหรือเป็นชาวต่างถิ่นต่างประเทศต่างชาติอย่างที่อาจารย์บอกและนะครับในช่วง วันที่สิบสามกุมภาจนถึงวันที่สิบสี่มีนาดาวอาทิตย์โคจร เข้าไปนะครับทับตัวแต่ดาวอาทิตย์นั้นได้ตำแหน่งประเพราะฉะนั้นก็จะเจอคนสามประเภทหนึ่งเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วสองเป็นคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนมาสามก็เป็นคนต่างถิ่นต่างประเทศหรือต่างชาตินะครับจะเข้ามาถูกใจท่าน ทำให้ท่านเลยครับนะครับหลงคารมตกเป็นของเขาได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ระวังเช็คประวัติให้ดีๆถ้า เขาเป็นสองอย่างหลังคือคนที่เคยเพิ่งอกหักมาหรือเป็นคนต่างถิ่นก็รับเข้ามาได้แต่ ถ้าเป็นอย่างแรกคือมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็จะต้องระวังหน่อย นะครับหลังจากนั้นวันที่สิบสี่มีนาจนถึงวันที่สิบสี่เมษายนดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคนรักนั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินนะครับบ่งบอกเลยว่าช่วงนี้ถ้ามีเข้ามาท่านจะบ้าเป็นบ้าเป็นหลังนึกถึงเขาหายใจเข้าออกเป็นตัวเขารักเขามากเพราะนะครับ ดาวอาทิตย์นั้นโคจรเป็นสูญญพาหะทีนี้เขาก็จะอะไรครับชี้นกบอกนกชี้ไม้บอกไม้แต่ดูแล้วคนที่เข้ามาจะเป็นคนค่อนข้างเก็บตัวนะครับมีอะไรไม่เปิดเผยเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะครับมันจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนเพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการดีๆนะครับหลังจากนั้น วันที่สิบสี่เมษายนจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมดาวอาทิตย์โคจรเข้าไปอยู่ในภพ นะครับสหัชชะแปลว่าการติดต่อพูดคุยและได้เกณฑ์กับดาวเสาร์ฉะนั้นช่วงนี้จะมีแฟนหรือมีคนที่เข้ามาจะเป็นในลักษณะของ นะครับเป็นเพื่อนกันมาก่อนรู้จักกันมาก่อนเคยเจอหน้ากันมาก่อนหรืออยู่แถวบ้าน นะครับอาจจะเป็นอะไรครับเป็นสาวที่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกแล้วเพิ่งเจอกันไม่รู้ว่าอยู่ใกล้กันนี่เองอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ดาวนั้นไม่ได้เกณฑ์กับ ดาววินาศเพราะฉะนั้นถ้าอยากมีแฟนในช่วงนี้ให้จำไว้ว่าอย่าไปหวัง คำว่าวินาศแปลว่าไม่คาดฝันไม่คาดหวังเพราะฉะนั้นต้องไม่หวังถ้าหวังแล้วอาจจะไม่สำเร็จต้องไม่หวังถ้า นะครับหวังแล้วอาจจะแปลกนะครับก็ต้องแบบคุยไปเรื่อยๆจีบไปเรื่อยๆหยอดไปเรื่อยเดี๋ยวก็ชอบเราเอง อะไรลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์เกิดจากอะไรครับเป็นเพื่อนของเพื่อนใน Facebook อะไรลักษณะนั้นด้วยเพราะว่ามันมีมฤตยูอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ วันที่ นะครับสิบห้าพฤษภาจนถึงสิบห้ามิถุนายน นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่จะ ตกลงคบกันเป็นแฟนตกลงเป็นแฟนกันได้แฟนในช่วงนี้เพราะหนึ่ง ตัวท่านก็เจอคนรักคนรักก็เจอตัวท่านแถมได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสอันเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จนะครับแล้วก็ถึงลัคนาช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้แฟนมากๆเลยแล้วดาวมันโคจรอยู่ในภพพันธุเพราะฉะนั้นดูคลิปอาจารย์แล้วไม่มีแฟนไปลงทะเบียนเรียนเลยเรียนอะไรก็ได้ นะครับมาเรียนหมอดูกับอาจารย์ยักษ์ก็ได้หรือจะไปลงเรียนปอโทไปเรียนเบเกอรี่ไปเรียนอะไรก็ได้มีเกณฑ์ นะครับมีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจแล้วเขาก็ชอบท่านท่านก็ชอบเขามีเกณฑ์ happy ending ด้วยกันทั้งคู่ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆครับ หลังจากนั้นนะครับ ในช่วงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับในช่วงวันที่สิบห้ามิถุนาจนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมดาว อาทิตย์นะครับโคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะไม่ได้เกณฑ์กับดาวอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอะไรครับ การคบกันแบบไม่เปิดตัวท่าน นะครับเป็นรักครั้งใหม่หรืออายุน้อยกว่าหรือเป็นรักที่ไม่เคยพบเคยเจอเคยคุยกันมาก่อนอะไรลักษณะนั้นนะครับดูแล้วจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็ให้ดูดีๆนะครับใครชอบกินเด็กนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงก็นะครับดูในช่วงนี้นะครับและนะครับถ้ารอสาวสวยอาจจะต้องรอหน่อยครับรอให้อาทิตย์ย้ายราศีก่อนเพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งปีนี้ก็มีเกณฑ์ได้แฟนตามนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ส่งต่อบอกต่อให้เพื่อนด้วยนะครับวันนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ